สวัสดีค่ะ นี่เป็น เป็นส้ม ส้มซูโม่ ลองซื้อมาชิมเป็นครั้งแรกค่ะ ว่าลูกละ ลูกละเกือบ วันนี้ถูกค่ะ น่าจะประมาณสามเหรียญกว่า สองเหรียญกว่า ไม่แน่ใจนะคะ จะชิมว่าจะอร่อยไหม ส่วนวันนี้ส้มอันเนี้ย ที่บ้านเราน่าจะเป็นส้มสายน้ำผึ้งแน่ ซื้อมาถุงมันเป็นแบบลูกเล็ก อร่อยดี มันปอกง่ายค่ะ วิวไม่ดีนะคะ เพราะว่าอยู่โรงแรม อุ้ย มีเรือ มีเรือ มีเรือผ่านไปนั่นค่ะ เนี่ย ส้มโชกุน Product of ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวลองอ่านดูสิ Product of Florida ค่ะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ส้มโชกุน ส้มซูโม่ แล้วกันนะคะ ใส่แว่นกัน Product of ที่ไหน ซูโม่ ไม่บอกค่ะ ไม่บอก อ๋อ ยู เอส เอ ค่ะ ซูโม่ ยู เอส เอ เคยเจอคนฝรั่งในห้างบอกทำไมเธอชอบซื้อ มันปอกง่ายเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ ไหนลองดูสิ บ้านเราเรียกว่าส้มสะดือหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อนค่ะ ปอกง่ายจริงหรือเปล่า โอ้ย เออ ปอกง่ายค่ะ นี่ แพงนะเนี่ยลูกหนึ่ง เมื่อก่อน ณ วันนี้ก็น่าจะสามเหรียญกว่าค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง สามเหรียญ เกือบสามเหรียญสามสิบ โอ้ เปลือกหนา นี่ค่ะ เปลือกหนา โอ้ โทรศัพท์มันเต็ม เลยใช้ iPad มันไม่มีที่ตั้ง อู้ ท่าจะเปรี้ยว ไหนดูสิ ไม่ลองซื้อมาชิมก็ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เขาบอกว่าเวลากินส้มเนี่ยค่ะ เส้นพวกนี้อย่าทิ้ง มัน มันมี มันมีประโยชน์ได้กากด้วยค่ะ ไหนลองชิมสิ อืม โอ้ เปรี้ยว โอ้ เปรี้ยว รสมันเปรี้ยวๆหวานๆ กลิ่นเหมือนส้มโอเลยค่ะ อู้ เปรี้ยว เปรี้ยวจัง แต่มันจะหอมเหมือนกลิ่นส้มโอ มันไม่หอมเหมือนกลิ่นส้มเขียวหวาน ไม่หอมเหมือนกลิ่นส้มนี้นะคะ แต่กลิ่นส้มโอเลยแหละ โอ้ยเปรี้ยว แต่คนที่ไม่ชอบกินเปรี้ยวนะ เออ คนที่ชอบกินเปรี้ยวอาจจะว่าอร่อย อู้แต่มันแพงค่ะ สามเหรียญกว่า อู้ เปรี้ยว เปรี้ยวจริงๆค่ะ เปรี้ยวแต่ว่ามีหวานด้วย มันไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาว ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขออภัยที่วิวไม่ดี <laughs> มีทั้งกล่องทิชชู่ ที่ต้องเอานี้มาไว้แบบนี้เพราะว่า ขอบหน้าต่างโรงแรมค่ะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ อุ้ยเปรี้ยว กลิ่นเหมือนกันกับส้มโอเลย ตอนนี้ไม่อยากกินส้มโอแล้ว โอ้ฝนตก ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ